ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ได้เตรียมอาหารเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะซึ่งวันนี้เราก็จะมีอาหารมาดูเข้ามาเนี่ยดู นะวันนี้จะเป็นมีผลไม้คือมีทุเรียนนะมีทุเรียนแล้วก็จะมีข้าวผัดกะเพรา2กล่อง นะแล้วก็มีน้ำดื่มอันนี้ น้ำดื่ม ก็จะมีน้ำดื่มให้6ขวดนะมีน้ำดื่มให้6ขวด นะก็พร้อมที่จะแจกแล้วตอนนี้ก็คนก็มาพร้อมแล้ว อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ วันนี้คนมารับอาหาร ก็เยอะอยู่ เป็นจำนวนมากเลยวันนี้ก็100 กว่าชีวิตที่มารอรับอาหารนะ ได้ดำเนินการแจกแล้ว
ไม่เดินมาเลย
ตอนนี้ก็ผมพร้อมแล้วนะ
เดินมาข้างตรงนี้ยืนตรงนี้ก่อนเดินมาเลยครับเดินมาตรงนี้
ก็เดี๋ยว ให้โยมเข้ามารับได้
นี่เดินได้เส้นหนึ่งนะที่เส้นขีดจังหวะเข้าไปรับเลยครับเข้าไปรับเลย รับแล้วไปทางขวามือออกเลยนะครับรับน้ำแล้วออกเลย อาหารแลกยิ้มอย่าลืมกฎกติกาของเราคอนเซ็ปต์ของเราคือการยิ้มและก็รับอาหารไปนะครับ
ไป
หลายท่านที่มาแล้วไม่ได้ เราก็อยากให้ได้ทุกคนแต่ด้วยความจำกัด วันนี้ก็เยอะจัดเยอะทุกครั้งแล้วแถวที่สองกำลังจะหมด ขยับเข้ามา วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เป็นวันแห่งความสุขของทั้งผู้รับและก็ผู้มอบนะครับผู้ที่รับแจกก็มีความสุขผู้ที่แจกก็มีความสุขนะครับที่ได้แจกของดีๆให้พวกเราได้รับประทานนะ แถวที่สามไปแล้วหยุดแป๊บนะแถวที่สี่ยังไม่มานะหยุดก่อนเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งผมจะเปลี่ยนพิธีการถ่าย ตอนนี้นะครับเป็นการถ่ายภาพวิดีโอถ่ายคลิป ไปเลยไปเลยเลี้ยวขวาไปเลย ได้เลี้ยวขวาไปเลย เดี๋ยวออกไปเลยนะครับ ออกไปเลย
เป็นทุเรียนนะ
ทุเรียนเอาไปกินแล้วก็เอาข้าวกะเพราไปกินนะข้าวกะเพราอย่าไปทิ้งนะเอาไปกินนะอย่าทุเรียนไปกินอย่างเดียว กินทั้งข้าวทั้งผัดกะเพรา ผัดกะเพราก็ต้องเอาไปกินนะ ไม่จะดีใจกินทุเรียนแล้วข้าวผัดกะเพราทิ้งหมดเลยไม่ได้นะไม่ได้ต้องกินทุกอย่างนะกินทุกอย่าง เพราะทุกอย่างนั้นเราได้ตั้งอกตั้งใจที่จะทำให้ท่านได้รับประทานอาหารที่อร่อยแล้วก็สะอาดนะต่อไปเรื่อยๆยืนไว้ก่อน เดี๋ยวเราเข้าเดี๋ยวทั้งหมดเดี๋ยวก็เปลี่ยนข่าวใหม่ ยืนไว้ก่อนเดี๋ยวเข้ามา
ตอนนี้ก็ให้ญาติโยมได้ช่วยแจกนะเป็นเจ้าหน้าที่นะได้ช่วยกันแจก
นะครับ
อันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่มารับ
วันนี้ก็เป็นวันที่
หลายคน วันนี้ก็โอ้โหเยอะเลย นะ
ทุกท่านก็ดีใจนะครับที่ได้มารับอาหารที่ ศูนย์ปฏิบัติธรรม